สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องครูฝ้ายนะคะ บรรยากาศด้านหลังนี้นะคะ ก็คือนาข้าวอินทรีย์ของโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมนะคะ วันนี้นะคะ ครูฝ้ายพาเด็กๆชุมนุมยูทูบเบอร์นะคะของภาคเรียนนี้นะคะ มาตะลุยถ่ายคลิปนะคะ ที่แห่งนี้แหละค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสำรวจความคิดเห็นของเด็กๆนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยชอบกินอาหารอะไรที่ทำมาจากข้าวนะคะ
สวัสดีครับผมบูม ถ้าพูดถึงอาหารเกี่ยวกับข้าวที่ผมชอบก็คงจะเป็นข้าวหลาม เพราะมีจิตวิญญาณของข้าวและก็ไม้ไผ่ที่อัดแน่นอยู่ในนั้น รสชาติมันสุดยอดมากครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธราวุฒิปุริจันทร์ผมเกมนะครับ ผมชอบกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเผ็ดอร่อยแซ่บครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิสุภาจันดาเวียงค่ะ ชื่อเล่นชื่อผู้กันค่ะ อาหารที่ชอบก็คือข้าวผัดค่ะ มันอร่อยมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเดียวค่ะ อาหารที่ผมชอบคือ ผัดกะเพรา ทำง่ายอร่อยดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้ำนะคะ อาหารที่หนูชอบคือ ข้าวต้มหมูสับค่ะ เพราะว่ามันอร่อยดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้านะครับ อาหารที่ผมชอบกินคือ ข้าวต้มนะครับ เพราะว่ากินแล้วมันอุ่นท้องดีครับ แล้วก็อิ่มนานด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไผ่ค่ะ หนูชอบกินข้าวจี่ใส่ไข่ค่ะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็ เคี้ยวกรุบกรอบดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเบา ผมชอบกินข้าวไข่เจียวครับ เพราะรู้สึกว่ามันอร่อยดีครับ
หนูทำเป็นไหม
เป็นครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจักรจันทร์อาหารที่ชอบก็คือข้าวต้มเพราะมันเคี้ยวง่ายดีค่ะ แล้วก็อร่อย
สวัสดีครับ ชื่อกับผมปังปอนนะครับ อาหารที่ผมชอบกินข้าวมันไก่ครับ เพราะว่ากินแล้วอิ่มดีครับ very good yeah
สวัสดีครับ ผมชื่อกิ้งครับ สิ่งที่ผมชอบ ข้าวขาหมูครับ เพราะมันอร่อยครับ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่ค่ะ อาหารที่ชมพู่ชอบคือข้าวผัดกุ้งค่ะ เพราะว่ามันอร่อยและกลมกล่อมดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมิกครับ ข้าวที่ผมชอบก็คือข้าวไข่ดาวครับ เพราะมันทำง่ายอร่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟุกครับ สิ่งที่ผมชอบคือข้าวหมูย่างครับ ทำง่ายอร่อยด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตุ้ยครับ ข้าวที่อาหารที่ทำมาจากข้าวที่ผมชอบคือโจ๊กครับ มันกินง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับคนขี้เกียจครับ
สวัสดีครับ ผม นพรัตน์สินทานครับ ชื่อเล่นชื่อนพครับ อาหารที่ผมชอบนะครับก็คือข้าวหมูย่างครับ อร่อยมากเลยครับทำง่ายด้วยครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์สินทานครับ ชื่อเล่นชื่อนัทครับ อาหารที่ผมชอบข้าวเหนียวมะม่วงครับ เพราะมันหวานและทำง่ายครับ ผมครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวลูกบ๊ายบาย อ่ะเดินเดินขึ้นไปค่ะทีนี้เดินไปเลย